สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการรอบภูมิภาคนะครับรายการรอบภูมิภาควันนี้จะนำคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับจังหวัดระนองให้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจังหวัดระนองนั้นก็มีศักยภาพในการเป็นเมืองน้ำแร่และก็ในห้วงวันที่ 22-30 มีนาคมนี้ที่จังหวัดระนองก็จะมีการจัดกิจกรรมอาบน้ำแร่แลระนองนะครับมีแง่มุมของการดูแลสุขภาพ และก็ในเรื่องของวัฒนธรรมให้คุณผู้ชมที่สนใจได้ไปร่วมสัมผัสกันด้วยนะครับวันนี้รายการรอบภูมิภาคของเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการ2ท่านครับท่านแรกท่านสุริยันกาญจนศิลป์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับอีกหนึ่งท่านนะครับท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของแวดวงสาธารณสุขนะครับท่านนายแพทย์สุริยะคูหรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองมาร่วมพูดคุยในรายการครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของสินค้าที่จะปรากฏอยู่ในงานรอบในงานอาบน้ำแร่แลระนองในครั้งนี้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่มานำเสนอกันด้วยในช่วงต่อไปด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำแร่แล้วก็จะมีเรื่องของการนำไข่นะครับไปแช่ในบ่อน้ำแร่นะครับจะมีสรรพคุณอย่างไรเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันในรอบภูมิภาควันนี้ครับขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับท่านสุริยันได้พูดถึงศักยภาพของจังหวัดระนองในการเป็นเมืองน้ำแร่เรานำเอามาสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดยังไงได้บ้างครับผม
ครับคือเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญและก็อันดับแรกของจังหวัดระนองเลยทีเดียว
ครับ ครับ
เนื่องจากจังหวัดระนองนั้นเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยมากมายนะครับ
ครับ
มี ธรรมชาติที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากๆมีป่าชายเลนมีภูเขามีป่าบกนะครับมีทะเลมีโบราณสถานโบราณวัตถุมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรามีน้ำแร่ซึ่ง
ครับ
ไม่มีจังหวัดอื่นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพเพราะว่าน้ำแร่เนี่ยสามารถที่จะ ป้องกันโรคแล้วก็รักษาโรคได้ครับ
ครับทีนี้จุดเด่นๆที่นักท่องเที่ยวไปแล้วต้องไปสัมผัสน้ำแร่ที่ระนองณปัจจุบันนี้มีที่ไหนกันบ้างท่านครับ
น้ำแร่ที่จังหวัดระนองมีหลายที่ด้วยกันนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองระนองนะครับปีนี้ที่เราได้จัดงานขึ้นก็วัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ที่จังหวัดระนองนะครับต้องการให้ทุกคนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้ สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวระนองอย่างแท้จริง ในปีนี้จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กว่าปีก่อนนะครับ
อืม ครับ
คือมีการเฉลิมฉลองพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ซึ่งพระที่นั่งองค์นี้นะครับเป็นพระที่นั่งที่จำลองขึ้นใหม่
อืม ครับ
นะครับพระที่นั่งองค์เดิมนั้นเป็นพระที่นั่งที่ รัชกาลที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ได้เคยเสด็จมาประทับนะครับมีการเฉลิมฉลองเนื่องจากได้สร้างมานานแล้ว แล้วก็ วันนี้เราได้ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะ เปิดงานเฉลิมฉลองร่วมกับงานอาบน้ำแร่แลระนองไปพร้อมกันด้วยครับ
อืม ครับเรามีการกำหนดจุดของการจัดงานไว้ยังไงบ้างครับระหว่างการพื้นที่ของการจัดงานอาบน้ำแร่แลระนองแล้วก็การจัดที่พระที่นั่งจำลองเนี่ยครับ
ครับในพิธีเปิดเนี่ยจะมีเปิด2ที่นะครับ
ครับ ครับอืม
คือมีเปิดที่หน้าเทศบาลเมือง
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีการนั่งรถตู้รถไม้โบราณนะครับซึ่งวันนี้เหลืออยู่แค่2จังหวัด
อืม ครับ
คือที่จังหวัดระนองกับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
อืม
แล้วก็ไปที่พระที่นั่งรัตนรังสรรค์นะครับ
ครับ
การแต่งกายก็จะแต่งกายชุดพื้นเมือง
อืม
ที่เขาเรียกว่าชุดบ้าบาชุดย่าหยาอย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็คือใช่เลยนะครับ
ครับเพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดระนองนะฮะครับ
ครับ อืม ครับนั่นก็เป็นเรื่องของการจัดงานที่จะยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับทีนี้ในฐานะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านครับเรามีทิศทางการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างกันอย่างไรรวมถึงงานอาบน้ำแร่ในครั้งนี้มีกิจกรรมที่จะ ไปถึงกันยังไงได้บ้างท่านครับ
คือปกติชาวระนองกับจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาเนี่ยก็
ครับ
มีลักษณะเหมือนกับเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานแล้วก็ช้านานนะครับ
ครับ
จังหวัดระนองเนี่ยนะครับได้อาศัยนะครับหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากชาวจังหวัดเกาะสองเนี่ยมากนะครับคือชาวจังหวัดเกาะสองเนี่ยมาซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคจากชาวจังหวัดระนอง
ครับ
รวมทั้งแรงงานต่างๆในจังหวัดนะครับก็อาศัยชาวเมียนมาจากจังหวัดเกาะสองเนี่ยมากครับเพราะฉะนั้นจึงถือว่าเรามีความเป็นอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เหมือนกับเมืองพี่เมืองน้อง
ครับ อืม
การจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีพี่น้องชาวจังหวัดเกาะสองนะครับชาวเมียนมาเนี่ยมาร่วมกับเรามากมายทีเดียวครับ
ครับท่านครับทราบว่าเราก็มีการจัดกิจกรรมในลักษณะการไปมาหาสู่กันอย่างเสมอที่ผ่านมาล่าสุดก็เป็นเรื่องของปั่นสองน่องท่องสองประเทศแนวคิดการจัดงานนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ผลสำเร็จเป็นไงบ้างท่านครับ
ครับ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวจังหวัดระนอง
ครับ
คือคนที่ไม่มาจังหวัดระนองเนี่ยก็จะไม่คิดมาแต่ถ้าเกิดใครมาสักครั้งแล้วก็จะติดใจนะครับคือที่เราจัดงานปั่นสองน่องท่องสองประเทศเมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็สืบเนื่องมาจากต้องการให้พี่น้องประชาชนจาก หลายๆจังหวัดในประเทศรวมทั้งต่างประเทศด้วยเนี่ยนะครับพอมาเที่ยวระนองนะครับได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวระนองแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาไปดูวิถีชีวิตของเขานะครับว่าเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะครับแล้วก็ธรรมชาติต่างๆนะครับซึ่งก็จะทำให้คนที่
ครับ ครับ
มาเที่ยวนะครับมาขี่จักรยานนั้นได้รับความสุขไปทุกๆด้านนะครับ
ครับ ครับเรียกได้ว่ามีทรัพยากรอย่างมากมายทีเดียวสำหรับที่จังหวัดระนองนะครับภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องของการปั่นสองน่องท่องสองประเทศนะครับที่ไปเยือนกันระหว่างพม่าและก็ระนองนั่นเองนะครับก็เป็นความได้เชื่อมความสัมพันธ์กันและก็ก่อนจะเข้าสู่อาเซียนด้วยนั่นเองนะครับช่วงนี้ไปกันที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองกันบ้างครับนายแพทย์สุริยะได้พูดถึงในแง่ของการใช้น้ำแร่ร้อนในการรักษาสุขภาพเนี่ยเป็นอย่างไรและมันมีส่วนช่วยยังไงบ้างท่านครับ
ครับ โดยจริงๆแล้วประโยชน์ของน้ำแร่เนี่ยทั่วโลกรับทราบ
ครับ
ในบ้านเราก็รับทราบอยู่ทั้งในเรื่องของสารหรือเกลือแร่ที่อยู่ในตัวน้ำแร่เองนะ
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิที่สูงขึ้น และความเป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับ
ข้อดีของจังหวัดระนองคือน้ำแร่เยอะมากเยอะทั้งปีฮะช่วงหน้าแล้งอาจจะมี
อืม
ลดไปบ้างแต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับประมาณวันหนึ่งที่ผมเคยรับทราบมาประมาณ
ครับ อืม
100,000 ลิตรต่อวัน
ครับ อืม
ต่อจุด ก็มีทั้งหมด 7 จุดใหญ่นะครับน้ำแร่แต่ละตัวนี่ของบ้านเราโดดเด่นที่เรื่องของมีฟลูออไรด์สูง
ครับ ครับ
แล้วก็มีไบคาร์บอเนตที่ระดับ มากกว่าปกตินิดหน่อย
ครับ
ซึ่งประโยชน์ตรงนี้มันช่วยในเรื่องของ กระดูกฟันผิวหนัง
อืม
แล้วก็ผมรับทราบมาว่าโดยจากธรรมชาติเองยังไม่มีผลการศึกษาก็คือชาวบ้านในละแวกนั้นน่ะ เวลาใครปวดข้อ
ครับ
ปวดเข่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรักษาโรงพยาบาลระยะหนึ่งก็จะมีการช่วยเหลือตนเองโดยการไปแช่น้ำแร่
อืม ครับ อืม
ทุกวันเช้าเย็น
ครับ
วันละประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง
อืม
แล้วหลังจากนั้นประมาณ1เดือน2เดือนอาการเขาทุเลาเขาจะบอกต่อ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารับทราบ
ครับ
ส่วนที่2ก็คือเรามีการนำน้ำแร่มาผสมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างที่จะได้เรียนให้ทราบต่อไปนะครับ
ครับ อา ครับครับ
แล้วก็มีการนำน้ำแร่เนี่ยมาใช้ในการนวด
อืม
ประคบ ต่อๆด้วยครับ
ครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะไปพบเจอได้ในงานอาบน้ำแร่แลระนองด้วย
ในงานพบได้เลยครับครับ
คือจริงๆแล้วพี่น้องชาวระนองเขารู้สรรพคุณอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเราไปตามบ่อน้ำแร่ร้อนที่เห็นอยู่นะครับรักษาวารินเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนจะ
ครับ จะเห็นเลย ไปใช้บริการ
ไปใช้บริการอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็จะได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ไปพิสูจน์กันด้วยนะครับทีนี้เรื่องของการตรวจพิสูจน์คุณภาพของน้ำแร่จังหวัดระนองที่ผ่านมาเราดำเนินการยังไงกันบ้างครับผม
ครับ ด้วยคุณภาพในช่วงแรกๆเรามีการตรวจ
ครับ
ทีหน่อยพอหลังๆเนี่ย
อืม
ทางกายภาพทางสารเคมีทางชีวภาพเนี่ยคงที่
ครับ อืม
เราก็จะเว้นอย่างล่าสุดคือเมื่อปีที่ผ่านมาคือปี 2557 มีการตรวจพิสูจน์ก็สภาพสารเคมีสารชีวภาพเนี่ยคงเดิม
ครับ อืม
ก็หมายความว่าเรายังมีฟลูออไรด์สูงเหมือนเดิมอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 5-7% ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะมีไม่เกิน
ครับ
1 แต่ความที่โดดเด่นเนี่ยเราก็แค่ข้อห้ามว่า
อืม
ก็ไม่ให้ดื่มบ่อย แค่อมแล้วก็บ้วนทิ้งอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการเรื่องของการป้องกันฟันผุได้
ม ครับ อืม
และเรื่องทำให้ผิวพรรณดีได้นะครับ
อืม
ส่วนเชื้อโรคหรือเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราตรวจทุกรอบไม่เคยเจอ
อืม
นะครับก็เรียกว่าปลอดภัยแน่นอน
ครับ ครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้
ครับโลหะหนักก็ไม่มีครับ
ครับครับเราก็มีการตรวจสอบกันอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็สามารถมั่นใจได้ครับในเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานอาบน้ำแร่แลระนองของสาธารณสุขจังหวัดระนองที่ผ่านๆมาและปีนี้เป็นยังไงบ้างท่านครับ
ตลอดครับ ครับ ครับก็ ทางสาธารณสุขจังหวัดได้รับโอกาสจากท่านผู้ว่าการจังหวัดในทุกๆปีนะครับก็ให้ได้รับเป็นผู้จัดเรื่องของงานอาบน้ำแร่ในส่วนของอาบน้ำแร่ก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำแร่ทั้งหมด
ครับ อืม ครับ
ในกิจกรรมวันนั้นก็คงจะเป็นเรื่องมีการนวดโดยใช้น้ำแร่มีการแช่มีให้เห็นของจริง
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีจำหน่ายน้ำแร่ดื่มหรือสเปรย์ต่างๆ
ครับ อืม
ก็จะมีมากมายแล้วก็จะมีในราคาที่ประหยัด นะครับ
อืมครับคือปกติเราก็มีการบริการด้านสุขภาพอยู่แล้วแต่พอไปในงานนี้ก็อาจจะมีพิเศษขึ้น
มีอยู่แล้วครับ ก็มีพิเศษขึ้นอาจจะมี
ครับ
สาธิตให้ดูราคาถูกหน่อยหรือถ้าท่านสนใจก็ไปเข้า
ครับ
full course
อืม
เข้าไปครบวงจรก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ติดใจวันหลังเข้ามาใหม่
อืม อืม อืมครับท่านผู้ว่าครับในแง่ของการเตรียมความพร้อมเตรียมการจัดงานนี่เรามีการเตรียมงานกันยังไงบ้างครับผม
ขณะนี้ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ
อืม
คือในงานเนี่ยเราจะแบ่งงานออกเป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับหลายโซนนะครับโซนแรกเนี่ยเป็นโซนที่เกี่ยวกับ
ครับ
น้ำแร่
อืม
น้ำแร่ก็จะมีตั้งแต่การให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำแร่ การแช่ตัวผลิตภัณฑ์น้ำแร่ต่างๆนะครับ
อืม
ในโซนของวิถีชีวิตชุมชนก็จะ
ครับ
มีการแสดงวิถีชีวิตชุมชนความเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับแล้วในโซนเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับ
อืม
ในโซนเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็จะมีร้าน นาวากาชาดนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมตักสลากนะครับ
อืมครับ
เพื่อนำรายได้ต่างๆนั้นไปช่วยเหลือในการกุศล ของจังหวัดระนองนะครับ
ครับก็คือในงานนี้ก็จะมีการควบรวมเอางานกาชาดเอาไว้ด้วย
ครับ
ครับและมีการเตรียมการเรื่องของรางวัลไว้ยังไงบ้างในส่วนของกาชาด
ขอรางวัลถือว่าวันนี้ มากมายทีเดียวนะครับ
อืม
วันที่ 5 ที่จะถึงนี้เรามีการจัดงานวันรวมน้ำใจนะครับ
อา ครับ
ที่ผ่านมามีพี่น้องภาครัฐเอกชนประชาชนเนี่ยนำสิ่งของมาบริจาคเนี่ยมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าในงานนั้นน่ะจะมีรางวัลแจก
อืม อืม
ใหญ่ๆนะครับทุกคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับจะออกทุกคืน
ครับ
มีตู้เย็นมีจักรยานมีโทรทัศน์นะครับมากมายครับแจกให้กับพี่น้องจริงๆ
ครับ
เพราะว่าของที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยได้มาด้วยการบริจาคทั้งหมดครับ
อืม เราก็ต้องแจกให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมกันได้กับงานน้ำแร่อาบน้ำแร่แลระนองนะครับที่สำคัญและท่านจะได้ร่วมกันทำบุญกับการออกร้านกาชาดของงานนี้กันด้วยนะครับช่วงหน้าครับกลับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจกันต่อรวมทั้งมีเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่มาจากน้ำแร่จะมีอะไรกันบ้างนั้นช่วงหน้าติดตามกับรอบภูมิภาคครับ
ครับ
เชิญเที่ยวงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ครั้งที่ 14 มหกรรมเทศกาลอาหารหลากหลายชนิด มีให้เลือกกว่า 80 ร้าน ร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าราคาถูก ชมการแสดงจากกลุ่มเยาวชนศิลปินดารานักร้องทุกค่ำคืน 6-14 มีนาคมนี้ กินอร่อยเที่ยวสนุก สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะคะ
ถึงรอพรุ่ง
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงหนึ่งของรายการรอบภูมิภาคนะครับยังคงพูดถึงประเด็นของการจัดงานอาบน้ำแร่แลระนองปี 2558 นะครับช่วงนี้ขออนุญาตไปที่ผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับอาจจะให้ คุณหมอได้พูดถึงความสำคัญของผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำแร่นะครับมีอะไรกันยังไงกันบ้างครับ
ครับ ครับผม ในที่นี้เองเนี่ยเอาจากสิ่งที่เห็นก่อนดีกว่านะฮะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้แนวคิดใหม่จากมีชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวก็คือไข่ออนเซ็นหรือไข่แช่น้ำแร่นี่เอง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เราใช้เวลาในการแช่ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับ
อืม
ผลที่ออกมาก็จะไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็สุก
อืม
เหมือนไข่ลวกรสชาติดีอร่อยนะครับ
ครับ อืม ครับคือใครไปเดี๋ยวนี้จะต้องไปทานไข่ให้ได้
ไปครับแล้วมีอยู่จุดเดียว
ไม่งั้นจะเหมือนกับไม่ถึงครับ
ที่บ่อน้ำแร่พรลังที่อื่นก็ไม่มีครับ
พรรังครับ อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
นี่ถัดไปก็น่าจะเป็น น้ำดื่ม
ครับ
น้ำแร่ซึ่งมีหลายบริษัทที่ทำอยู่นะครับ
ครับ เจ้าหน้าที่เราช่วยยกได้แล้วก็อธิบายด้วยได้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นน้ำแร่ยี่ห้อเมืองนองนะคะ
เชิญครับ ครับ
ค่ะ
เรามีทั้งภาค
มีหลายยี่ห้อ
เอกชนภาครัฐ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เข้ามาผลิตมีหลายไซส์
ค่ะ หลายไซส์นะคะ
อืม
ของ
มีไซส์อะไรบ้างครับ
ค่ะ มี 1,500 มิลลิลิตรนะคะ
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็มี 500 มิลลิลิตรนะคะ
อ่า
ครับอันนี้ที่ใช้ดื่มนะครับ
ค่ะ
ครับใช้ดื่มครับและนี่ก็เป็นสเปร
ที่ใช้ดื่มค่ะ สเปรย์
ย์
น้ำแร่
ให้สดชื่นผิวเวลาเล่นกีฬามาเหนื่อยๆหรือตอนเย็นทำงานเหนื่อยๆก็สเปรย์ที่หน้าแล้ว สดชื่นขึ้นมาเลยมีทั้งภาคของนี่เป็นของโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ครับ
ระนองเองอันนี้เป็นของภาค
ครับ
ของ
เอกชน
ครับ
เชชนยี่ห้อเลอนองนะคะ
ที่ผลิตขึ้นมานะครับ
ครับก็มีของทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ครับมีส่วนอื่นอีกไหมครับ
ครับ ครับ ที่ยังดูแล้วดูมีความแปลกก็คือไข่เค็มแช่
ที่เป็น ครับ
ไข่เค็ม
น้ำแร่
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าที่สุราษฎร์นี่ก็ไข่เค็มไชยาแต่ที่นี่พิเศษไปกว่าก็คือมีแช่น้ำแร่
ก็ ฮะใช่ มีคำว่าน้ำแร่
ค่ะ
อืม
ต่อท้ายด้วยครับ
ครับ
แล้วก็มีสบู่เหลว
มีอะไรครับ
ขมิ้นชันน้ำแร่นะคะ
ก็จะมีทั้งสบู่เหลวที่มีสมุนไพรแล้วผสม
ครับ
ค่ะ
น้ำแร่มีแชมพู
เมมชูขิงค่ะ
สมุนไพรผสมน้ำแร่
อืม
หลายอย่างเราก็จะเอาน้ำแร่เข้าไปแล้ว
แล้วก็
ครับ
จนบางครั้งมีชาวต่างชาติเข้ามาเองเนี่ยเขาก็เอาน้ำแร่มาชงกาแฟ หรือบางจุดที่ยังไม่ได้จดทะเบียนก็คือใช้น้ำแร่ชงกาแฟ
อ๋อ ครับ
แต่ก็ขอแนะนำว่าไม่ควรดื่มทุกวันเพราะว่าน้ำแร่มันมีสารฟลูออไรด์สูงกว่าปกติ
อืม ครับ ครับ
ข้าว สักสัปดาห์ละแก้วสองแก้วนี่พอได้ครับ
อืมครับก็เป็นคำแนะนำจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขกันด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องของภาคกิจกรรมภาคบันเทิงครับท่านผู้ว่าครับเรามีการกำหนดกิจกรรมภาคบันเทิงอะไรไว้บ้าง
ครับ
ที่น่าสนใจ
ในปีนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาแต่ว่ามีการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ครับ อืม
ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ความต้องการของพี่น้องชาวจังหวัดระนองนะครับ
ครับ
อย่างเช่นประกวดธิดาแร่นะครับธิดาน้ำแร่นะครับก็มีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในปีนี้
ครับ อืม ครับ
ขอสงวนสิทธิ์สักหน่อยนะครับคือขอเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดระนอง
อยู่ในจังหวัดระนองครับ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดระนองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับหรือว่าเคยมาทำงานที่จังหวัดระนองก็ใช้ได้นะครับ
อืม อืม อืม
นอกจากนั้นก็ จะมีการประกวดนักร้องเพลงลูกทุ่งนะครับชาย
ครับ อืม
นะครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหญิงนะครับนอกจากนั้นก็มีดนตรีนะครับดนตรีก็มีวงดนตรีแล้วก็นักร้องดังๆนะครับเช่นจ๊ะอาสยามนะครับรวมทั้งกิจกรรมที่มีทั้งสาระความรู้ความบันเทิงการจับจ่ายสินค้าต่างๆนะครับซึ่งเป็นสินค้าของจังหวัดระนองนะครับอย่างเช่น
ครับ อืม อืม
อาหารทะเล
ครับ
นะครับแล้วก็กะปินะครับซึ่งขึ้นชื่อมากนะครับรวมทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่ากาหยูนะครับ
อืม ครับ ครับ กายูครับเป็นของขึ้นชื่อประจำจังหวัดด้วยครับท่านครับมีการเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวทางทะเลยังไงบ้างเพราะระนองเองก็มีทรัพยากรการท่องเที่ยวทางทะเลค่อนข้างสวยงามมากทีเดียวและยังเป็นธรรมชาติอยู่ส่วนนี้ท่านอยากจะเสริมยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือวันนี้นะครับอยากจะเรียนนะครับว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางการทะเลเนี่ยนะครับทางจังหวัดได้กำหนดเป็นนโยบายที่ชัดเจนเลยนะครับวันนี้ที่ขึ้นชื่อที่สุดนะครับก็คือเกาะพะยามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือที่เขาเรียกกันว่ามันดีฟเมืองไทยนะครับซึ่งมีลักษณะที่ยังเป็นธรรมชาติธรรมชาติอยู่นะครับ
อืมครับ อืม
วันนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศมากมายครับ
ครับ แล้วก็ยังมีเกาะค้างคาวอีกมากมายทีเดียวมีเกาะมาก
เกาะในจังหวัด ระนองมีทั้งหมดถึง62เกาะนะครับบางเกาะเนี่ยได้รับการพัฒนาและก็บางเกาะเนี่ยยังไม่มีคนอยู่อาศัยแต่ว่าแนวทางในการพัฒนาเราก็จะยึดถือธรรมชาติเป็นหลักนะครับจะไม่ไป
ครับอืม ครับ ครับ
เติมแต่งหรือว่า ปรับปรุงปรับแต่งตามสมัยใหม่นะครับ
อืม
เราจะคงไว้ซึ่งธรรมชาติ
ครับ
แบบเดิมอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ ครับอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือที่เกาะค้างคาวนะครับก็ถือว่าเป็นที่ที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการดูแลเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับเห็นว่าน้ำใสแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเข้าไป เรียกว่าเป็นกลุ่มเล็กๆเข้าไปปิกนิกกันนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทรัพยากรของจังหวัดระนองนะครับกลับมาที่เรื่องของงานกันต่อครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองครับให้ได้พูดถึงย้ำความน่าสนใจของกิจกรรมแพทย์ทางเลือกที่เราจะไปเจอได้ในงานนี้ครับ
ครับ ก็คงมีภาพที่เห็นถึง4มิติก็คือในเรื่องของรูปเราก็จะเห็น
ครับ
ศิลปวัฒนธรรมโบราณตั้งเป็น
ครับ
150 ปี
อืม
เช่นเป็นกำแพงเมืองจนเจ้าเมืองนะครับ
ครับ
เข้าไปก็จะมีโมเดลมีหัวรถจักรสมัยสงครามโลกครั้งที่2ให้เห็นนะครับ
อืม ครับ
แล้วมีปูเจ้าฟ้าจำลอง มีปลาตีน
อืม ครับ
แล้วก็มีพระราชวังพระที่นั่งจำลองขึ้นมาเป็นโมเดลสูงประมาณสัก
ครับ อืม
4-5 เมตรนะครับ เหมือนจริง มีภูเขาหญ้า
อืม
แล้วอันนี้เป็นส่วนประกอบ แล้วก็มีการนั่งแช่เท้าดู
อืม
มีการถ่ายรูป
ครับ
มีนวดของเจ้าเรือนสปาของโรงพยาบาลระนองเอง
ครับ
มีนวดเส้นประธาน10
อืม
มีนวดกดจุดต่างๆ
ครับ
และมีการผสมผสานใช้แพทย์ แผนปัจจุบันคือที่เรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
ครับ
DPAC
อืม
เข้ามาร่วมในงานด้วยนะครับ แล้วก็ผสมกับยาปรุง
อืม
เราจะพยายามเหนี่ยวนำให้มีการใช้สมุนไพรเพิ่มขึ้นในงานนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำแร่
ครับ
เข้าไปหลายๆส่วน และที่สำคัญตรงนี้ก็เป็นโมเดลของโรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดก็คือโรงพยาบาลละอุ่น
อืม ครับ
ที่เอาไข่แช่น้ำแร่แล้วก็แช่สมุนไพรต่ออีกรอบหนึ่งทำให้มีทั้งคุณค่าทางยาแล้วก็รสชาติที่ดีครับ
อืม ครับ อืม เรียกได้ว่าเข้าไปนี่ก็จะเป็นเต็มไปด้วยเรื่องราวของสุขภาพอย่างครบครันทีเดียว
ครบ <laughs> ครับ
ส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดในงานที่เราทำร่วมกับภาคเอกชนเป็นไงบ้างครับ
ก็ณตอนนี้เองก็คือ มีการพูดคุยกันว่าอย่างถ้ามีการนวดก็ให้เวลาสั้นแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยๆเช่นนวด1ชั่วโมงใช้ต้องเสียค่าใช้จ่าย99 บาท
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ณวันนี้เองในสินค้าที่เอามา ร่วมในงานวันนี้นี่ถ้าใครโทรเข้ามาเนี่ยก็จะ ให้ทางเนี้ยแจกให้กับท่านผู้โทรเข้ามาในเวทีนะครับ
อ๋อ รายการ ครับครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็เราจะได้ร่วมกันในการดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับในงานนี้ก็ไปพบกันได้กับงานอาบน้ำแร่แลระนองนะครับช่วงนี้ท่านผู้ว่าอยากจะฝากไปยังผู้ชมในการมาร่วมงานนี้เป็นความตั้งใจของจังหวัดในการที่จะทำให้เกิดกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นกับจังหวัดระนองและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปยังไงบ้างเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผมอยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวชมจังหวัดระนอง อยากให้มาในช่วงเทศกาลอาบน้ำแร่แลระนอง ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 30 มีนาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับ คือในงานดังกล่าวเนี่ย คือพูดกันง่ายๆว่าเหมือนกับรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในงานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ต่างๆ อยากให้ท่านมาท่องเที่ยว ท่านจะได้รับ ทุกสิ่งทุกอย่างครบครัน ทั้งความรู้สาระความบันเทิง การจับจ่ายใช้สอยเลือกสินค้าต่างๆ ที่ต้องการ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดระนองนะครับ วันนี้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ต้อนรับท่านด้วยความยินดีครับ คือเป็นเจ้าบ้านที่ดี และก็ดีใจถ้าเกิดท่านได้มาเที่ยวชม งานเยอะๆนะครับครับ
ครับเชิญท่านนายแพทย์สาธารณสุขครับเชิญครับ
ก็ ถ้าไม่มาก็จะไม่เห็นสิ่งสวยงามระดับ ประเทศหรือระดับโลก มีการจำลองโคมไฟ หรืออุโมงค์ไฟของนาโกย่ามาไว้ที่งานนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็จำลอง อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปแล้วมีภูเขาหญ้ามีพระที่นั่งจำลองนี่ซึ่งยังไม่เคยจัดทำขึ้น ท่านก็ได้เห็นของจริงเดินได้รอบสัมผัสได้ นะครับ
ครับ
ครับ
ก็สามารถมามีส่วนร่วมกันได้นะครับแล้วก็สมกับคำขวัญจังหวัดนะครับคอคอดกระภูเขาหญ้ากายอยู่หวานทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนองนะครับแล้วก็เราไปสัมผัสกันได้กับกิจกรรมหลากหลายที่จะเกิดขึ้นในงานอาบน้ำแร่แลระนองในครั้งนี้ครับนอกจากนี้มีเรื่องของวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับอาหารด้วยท่านครับอยากจะให้เน้นย้ำสักนิดหนึ่งมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของระนองบ้างอาหารการกิน
ครับ ในเรื่องอาหารทะเลนะครับวันนี้มีอาหารทะเลซึ่งเป็นอาหารทะเลที่สดนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับซึ่งท่านจะหารับประทานจากที่อื่นหายากนะครับ
ครับ
ที่นี่นอกจากตัวใหญ่อาหารสดแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับในช่วงเทศกาลดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ แนะนำและก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ประกอบการเกือบทั้งหมดนะครับให้ช่วยบริการให้เต็มที่ครับให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับความสุขโดยทั่วหน้ากันนะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการที่เราจะได้ร่วมกันนะครับไปดูแลสุขภาพในงานนี้กันนะครับกับงานอาบน้ำแร่แลระนองประจำปี 2558 นะครับงานก็จะมีขึ้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์และสวนสุขภาพหน้าเทศบาลเมืองระนองนะครับและก็ยังมีขึ้นที่บริเวณ พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองนะครับ 22-30 มีนาคม 2558 นี้นะครับท่านก็สามารถสอบถามข้อมูลไปได้เพิ่มเติมที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองนะครับ ที่โทรศัพท์หมายเลข 077800123 นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับที่มาให้ข้อมูลครับท่านสุริยันกาญจนศิลป์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองครับท่านนายแพทย์สุริยะคูหรัตน์ที่มาให้ข้อมูลในรายการวันนี้ครับคุณครับคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเวลาจากรายการรอบภูมิภาควันนี้หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมมาพบกันให้ได้ที่ระนองนะครับกับงานอาบน้ำแร่แลระนองวันนี้ผมชัดชัยผู้ร่วมรายการและทีมงานรอบภูมิภาคทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ